สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เป็น Salmon ทอดเนย ทานกับยำกะหล่ำปีนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีพริกกับกระเทียม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ น้ำตาลทราย ต้นหอมกับมะนาว หอมแดงค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำปีหัวเล็กๆนะคะ เรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ น้ำปลา แล้วก็มีส่วนที่เราต้องทานด้วยคือปลา Salmon สดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกับเนยค่ะ เรามาทอดปลากันนะคะ ตั้งกระทะใส่เนย เนยละลายแล้วนะคะ เราก็นำปลา Salmon ลงค่ะ นี่เราจะทอด 3 ชิ้น หอมมากๆเลยค่ะ เมื่อเราทอดกับเนยหรือที่เรียกว่าบัตเตอร์ค่ะ อันนี้เป็นเนยสดค่ะ คอยดูนะคะ คอยขยับแบบว่าเราไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ สีสันน่าทานแล้วค่ะ หอมมากๆเลย เนี่ยค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำในส่วนของยำกะหล่ำปีค่ะ เราจะลวกกะหล่ำปีก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ลวกกะหล่ำปีค่ะ แค่เอาลงแล้วก็เอาขึ้นค่ะ เพราะเราต้องการความกรอบเล็กน้อยจากกะหล่ำปีนะคะ ไม่ต้องการความนิ่ม หลังจากนี่ค่ะ ที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำน้ำจิ้มค่ะ ก็หั่นกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาบีบมะนาวค่ะ เราบีบมะนาวรสชาติตามใจชอบเลยค่ะ ว่าชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ แต่ส่วนมากแล้วคำว่ายำเนี่ยเราต้องออกเปรี้ยวนำค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ถ้าชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ราดลงบนกะหล่ำปีค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สีสันน่าทานเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นยำกะหล่ำปี ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็โรยผักและก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เรามีนะคะ เสร็จพร้อมรับประทานแล้วนะคะ เรามาจัดจานเสิร์ฟค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ